ขอท่านผู้ชมเข้าสู่สนามจัตุรพิมาน ชมการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน จัตุรพิมานครับครั้งที่หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับคู่ชิงชนะเลิศ การพบกันระหว่างตาอยู่เอฟซีครับในชุดสีแดง พบกับทางด้านจัตุรพิมานหรือน้องดากอนครับในชุดสีฟ้าขาวครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม วางไกลมาจังหวะนี้เกี่ยวแต่ว่าเล่นต่อไม่ได้เอาแล้วครับเป็นจังหวะสวนของน้องดากอน ขึ้นทางหมายเลขสิบเอ็ดมา ก็เป็นกิษได้ครับที่หวดสกัดทิ้งออกไป ในลูกเตะมุมครับ ผมสถิตครับ เท้าซ้ายครับลูกนี้ เปิดมาลูกนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับ ณัฐกรได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ มีตัวสูงใหญ่อย่างธนกิจครับ พลสิทธิ์เข้าสองผู้สาวตัวครับ ไม่ธรรมดาครับผู้สาวตัวครับ เบียดแย่งกันอยู่ว่าไงจังหวะนี้อ่า ธีรนัทครับเกี่ยวแล้วเลี้ยวสกัดออกมา เอาแล้วครับบอลมาถึงสิบห้าว่ายังไงจังหวะนี้มา หญิงไม่ค่อยแรงครับ สวนกลับเร็วเลยดำนักก้อนว่าไงเอาเสียบอลให้กับตาอยู่อีกแล้ว ว่ายังไงปั๊มบอลจังหวะนี้มาเอาแล้วครับยังสวนไม่ได้เอายังขยันครับ ขึ้นมาทางขวาไป หมายเลขสิบเอ็ด ยังได้ทุ่มครับ ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์ครับ บอลทุ่มของน้องดากอน ทุ่มสั้นๆที่พัทรพงศ์อ้าวจะดีดลูกนี้เบือดครับเอาแล้วจังหวะสองยังเป็นศิริพัฒน์ศิริพัฒน์ว่ายังไงศิริพัฒน์ประกันหลังของน้องดากอนขึ้นทางซ้ายศิริพัฒน์เปิดมาหน้าประตูโอ้โหจังหวะนี้ พงศถิตหวดไม่โดนครับลูกนี้จังหวะสองยังเป็นของน้องดากอนเปิดมาหน้าประตูอืมลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ ดึงช้าครับ หวดยาวมาลูกนี้ก็ ไม่มีใครแล้วครับในแดนหน้าครับตาอยู่เอฟซี ขว้างเร็วเลยไปที่พงศถิต โอ้ย <laughs> ธนกิจ อัน อยากได้ทุ่มครับน้องดากอนธนกิจผมสกัดไว้ได้เอาแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ กราฟิกครับดวลกับกองหลังของตาโยเอฟซี ยังได้ทุ่มอยู่ครับน้องดากอน ศิริพัฒน์ ฝากให้กับธนกิจ เอาแล้วครับบอลลึกไปถึงผมสถิตบังแล้วว่าไงจังหวะนี้แม่เสียหลักไปนิดนึงครับ ธนพล หนีมาได้เอาแล้วครับเข้าสายยิงไกลลูกนี้ก็ยังบล็อกไม่ได้ครับตาโยเอฟซี ศิริพัฒน์ดวลบกกันหยุดหยอดมาตั้งหมายเลขสิบห้าไว้ไงเปิดไปทางซ้ายลงๆแล้วก็โอ้โหลูกนี้ มาไอ้ครับตาโยเอฟซีไม่ตรงกรอบครับ เอาละครับมาถึงสิบห้า จังหวะนี้ต้องทำฟาวล์แล้วครับ ณัฐพงศ์ครับ ตัว ว่าภารกิจยังไม่เสร็จก็ต้องสู้แล้วครับทั้งสองทีม สินเยอะรอสัญญาณครับ จังหวะนี้ปั่นไปก็มา เหมือนจะไปโดน ข้างใน ปากประตูก็ตัวสูงใหญ่ทั้งนั้นนะครับอยู่เอฟซี วางไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับณัฐพงศ์หลุดออกมา จังหวะสองยังเป็นของตาหยวกครับ ยัดเข้ากลางจังหวะนี้สิบห้า ไม่ได้มองเพื่อนครับลูกนี้ นึกว่าสอดขึ้นมาครับ บอลหลุดออกหลังไป มองไกลแล้ววางมาจังหวะนี้ก็แรงแล้วครับ วางออกมาเก็บบอลได้ดีครับสิบสอง เอาแล้วครับจังหวะนี้ยังเป็นของตายูเอฟซีครับหนุนมาอีกทีนึงก็ณัฐพงศ์ ไปไหนก็ไม่รู้นะครับลูกนี้ ตายูเอฟซีวางมาเอาแล้วครับธนกิจมงไปที่พรหมสถิตว่าไงเบียดแย่งกันอยู่ต้องสกัดออกไปก่อนแล้วครับตาโยเอฟซี บอลทุ่มของน้องดากอนครับ สายมี จ่ายไม่ดีครับลูกนี้ศิลพัฒน์ศิลพัฒน์ ณัฐพงศ์ไปที่เจ้ากราฟิก ว่าไงจังหวะนี้พัฒนพลโยกโยกแล้วจะหนีว่าไง ยังได้ทุ่มครับ ชลพลครับ เร็วกับกราฟิกครับกราฟิกกันเอามาเบิ้ลสวยครับลูกนี้ไปไง หนุนสกัดออกมาจังหวะนี้หนุนของโอ้โหณัฐพงษ์มา สาวตูยังไม่เผลอครับลูกนี้มา เซฟได้ก็สะใจแล้วครับ ธนวัฒน์ครับผู้สาตูดูว่าจังหวะนี้จะ ทำได้ดีแค่ไหนครับตามที่เสมอได้ไหมไปที่กราฟิกมา หวดไม่โดนครับลูกนี้ไม่สกอร์ก็เป็นทางด้านตาหยวก เอฟ ซี ครับ ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ น้องดากอนนี่มีอะไรต้องใส่ให้หมดนะครับเวลาที่เหลือครับ คือหลังมาใหม่ครับ แม่หนุนสวยครับลูกนี้ออกมาทางขวา หมายเลขสี่ยิงลูกนี้ว่าไงเสาไกล ยักแล้วแม่ ชอปเปอร์ยังขวาไม่ได้ครับ เตะสาดยาวมาเลยเป้าหมายก็อยู่ที่ธนกิจครับตัวสูงใหญ่ธนกิจพลิกได้ไม่ไงธนกิจเขี่ยบอลได้แล้วว่ายังไงลูกนี้ยกมาโอ้โหจังหวะนี้ของธนกิจ ไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมาอยู่ครับ วางมาเป้าหมายก็อยู่ที่สิบห้าเลยนะครับ ถึงวันที่ห้า ไม่ไปสวยครับหมายเลขเจ็ดเอาแล้วครับว่าไงโลกๆเลือกไปทางซ้ายว่าไงมาลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วโอ้โห จีรนัทแพงพุงงาครับยิงให้ตาโยกเอฟซี ท่าดีใจ ยังไม่เล่นครับผู้ตัดสินใน ในถ่วงเวลาว่างั้น เดินมาทางหมายเลขเจ็ด จะเปิดเข้าไปที่ หัวทุ่มของตาโยเอฟซีครับทุ่มขึ้นมาที่แปดลงไปใหม่ว่าไงจังหวะนี้ ศิริพัฒน์หนุนมาอีกทีหนึ่งว่าไงเอาแล้วครับเอาแล้วธนกิจว่าไงธนกิจธนกิจขึ้นทางขวาไม่ทันแล้วครับลูกนี้ <laughs> เรียวแรงก็ หายหมดแล้วครับ ช่วงเช้าก็สู้กับน้องแม่น้องคนมาหนักเหมือนกันครับ ทางด้านน้องดากอน แม่ไปได้สวยครับหมายเลขเจ็ดเอาแล้วครับจ่ายพลาดครับกราฟิก ให้ไม่ดีครับลูกนี้ หนุนใหม่ทีหนึ่งก็ มือผู้รักษาประตู ทุนพิเศษสองนาทีครับ อืมสี่ พัทรพลหนุนไปลูกนี้ก็มา นะครับ ศิลพัฒน์หนุนไปที่ธนกิจ ธนกิจว่าไง วางแผนมาดีกว่าแล้วครับ โอ้โหผลสถิตหวดลูกนี้เพื่อนครับ ตามบล็อกไว้ได้อ่าแต่ว่าผู้สินว่าอย่างไรลูกนี้ ให้เป็นลูกฟาวของทางด้านน้องดากอนครับ วางไปลูกนี้ว่ายังไงธนกิจ เข้าได้ธนกิจหันหลังให้ประตูอยู่ธนกิจ ทำอะไรไม่ได้ยังได้อยู่ธนกิจแต่ที่กราฟิกกราฟิกยิงยังบล็อกไม่ได้ตายโยเอฟซี พัชรพลผลสถิต ผลสถิตจะหนีผลสถิตว่าไงน่ายังติดบล็อกของตายโยเอฟซีครับยังได้ทุ่มอยู่ครับไม่ทันนะครับ ผู้สินก็เป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่า แชมป์ตกเป็นของตายโยเอฟซีครับซึ่งเป็นฝ่ายชนะน้องดากอนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ จากการทำประตูของหมายเลขห้าครับณัฐกรนนท์อ่อนครับแล้วก็
อ่ารอโค้ชด้วยรอโค้ชด้วย